ครับกับสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้แนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้องงวดวันที่หนึ่งใกล้แล้วเด้อครับ
ยี่แปด
ตัวเลข
ยี่แปดเด้อมื้อนี้เจ้
น่าจะเป็นเนาะครับเนาะแนวทางแบ่งปันก็มาพา ปูขึ้นมาหาพอดี เออก็ได้ ว่า ถามคุยกันอยู่นี่ละ เพิ่นว่า มัน ตัวเลขฝันว่าสั้นถามเรื่องฝันฝันว่าจังไดก็ปัว
ฝันว่าไปซื้อเลขน้ำเขาก็เลยซื้อว่าได้ตัวเลขไปซื้อ
อ่า
ก็ลองถือก็ได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งส่ง
อ่า
ได้ทั้งสองอย่าง
อ่า
ตั้งใจมันก็แจกเป็นผู้เอาให้เงินเป็นเมียเป็นผู้เอาให้
อ่า ไม่นี่ อ่า
ว่า
ได้ได้อันว่าเอาให้เอาเอาให้ตัวไหนบาทนี่ปู่
นี่เรามันคือว่าได้ ถือตัวอะไรก็คือว่าได้
โอ้แต่ว่าว่าถูกแล้วแม่นบ่
ถือแล้ว
อืมแต่ว่าว่าถูกนี่ถูก เลขนี่ถูกแม่นบ่
เออ
แต่ว่าจะเอาให้ตัวใดถูกตัวใดแม่นบ่ แล้วปู่น่ะมักตัวใดบาด
ก็คือว่ามีสองคู่ เก้าแปด เก้าแปดก็เจ็ดหกนี่เท่า
อืม เก้าแปดกับเจ็ดหก
เออ
เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะ
เออ
เก้าแปดแปดเก้าแต่ว่าก็คืออยู่ดอกมีแปดมีเก้างวดนี้ก็บ่แน่ดอกเจ็ดก็ เจ็ดมีแปด มีหกมีเก้า แต่ว่าผมฝันกับฝันอยู่ดอกปูฝันว่าเขาเอาป่ามาใส่จานให้อยู่ใต้ดิ แต่แค่ ที่นอนมาสั่น มันพวกมาให้เป็นแม่น จังผู้ยิ่งนี่ล่ะ เอานี่เด้อป่าว่าสั่น อยู่ไสแล้วก็เลยก้มโยมาเบิ่งคือบ่ฝันนี่เด้อปัว อ่า คือคือบ่ฝันนี่ล่ะ อ่า ว่าอัน โอ้ตัวใดอันอยู่ไสว่าซั่นน่ะ ก็เลยก้มไปเบิ่งนะปู่ <coughs> ไปเหลียวเห็นปลามันตัวสีดำๆดอก ปลาอยู่ในจาน พูดตีว่าตัวใดเนี่ยกันจังซั่น ใส่จานไว้
มัน ว่าแปดเจ็ดกับเจ็ดแปดเลย
บ่เจ็ดแปดกับแปดเจ็ดเตี้ย ว่ามันก็สิ มาเข้าคือเก่านั่นแหล้วก็เรียก ว่ามีเจ็ดมีแปดก็ สิบ่แม่นก็ตัวใดตัวหนึ่งล่ะไปกับเลขปู่ฝันฝันว่าถูกนั่น ฝันว่าถูกแล้วแต่ว่าบ่รู้จักตัวถูก มันตัวปู่
แต่ทีนี้แต่ก็อยู่กับเขาก็เขาจักอยู่
อ่า
บาดเอาเอาเงินเอาเขาเก่งดีจะเขาแล้วลืมหมดตัวเลย
อืม
เออ
ตอนเขาบอกไปเอาเงินนั่น จำได้อยู่บ่
อืม
เขามาแล้วเพิ่น เริ่ม
ลืมลืมหมดตัวเลขเขาเห็น
เออ เอาก็สิบ่ตัวขึ้นมากอยู่บ่ปู่ ผู้ตัวผู้ว่านี่แหล้วตัวตัว ผู้มักตัวใดก็สิบ่ตัวนั้นบ่ ตัวนั้นเด้ปู่บ่ได้
อืม
เลขปู่ ถือจักเสียแน่เนาะ <laughs> อ่า บ่แน่แล้ววะเนาะดวงอาจจะมาแล้วเนาะปู่ พ่อได้ ทำบุญอยู่เด้กันได้เนาะ
ลายมือสร้างมือเลย
สวัสดีค่ะ
ฮะ
อ๋อ ของหนูแปดของหนูแปดหนึ่งกับ แปดหนึ่งกับสองห้าค่ะ
ขึ้น เส้นขึ้นก็สิบ่ได้เด้อบ่ปู่มีกากบาท
อันไหนก็ค่ะ
อยู่มือ แต่เก่าอั่น
สามตัวบอ
แต่ว่าก็จังผมมันเต็มแล้วปู่พุ่นน่ะ กากบาท
แปดแปดหาสองเลยจ้ะ
แม่นบ่ได้พุ่น
กับสี่แปดหนึ่ง
พุ่นน่ะ สองข้างเลยเด้รับทรัพย์หนอๆเลยเด้อปู่นี่ ครับหมายว่าเงินดวงได้พุ่นน่ะพุ่นล่ะกากบาทใหญ่ความ พุ่นน่ะ
จ้ะ
มีแต่กากบาท แม่นหมดเลยนี่ พุ่นน่ะ
อ๋อของกิ๊กขายอัน
ถูก
ยาลดความอ้วนจ้ากับอันครีมขมิ้น
ว่า บ่ถึงว่า ได้ศูนย์เจ็ดบ่ปู่ ก็ถูกมาสองงวดแล้วเด้
มันเป็นมันมันเป็นครีมขมิ้นกับกับเป็นพวกลดกากฝ้าแล้วก็ลดสิวจ้า
เลข เลขเข้า ให้ศูนย์เจ็ด
ผิว
ให้ เอฟ ซี ไปแล้วให้
จ้า
ให้ เอฟ ซี ขอมาแล้ว มันเป็น
จ้า
ว่าบ่ได้ซื้อว่าซั่นเพิ่นบ่พากันเสียตัวเบิ่งทรงเนาะ
อืม
อ่า
แม่นจ้ะ
สิบ่บ่บ่เสียผมตัว
ลด
บาทนี่จังเรียกจังเขาบาทนี่สองงวดละปูสิบเก้า
ขายหลายกับ
งวดบางงานผมก็บอกสิบเก้า
กับเมื่อยแล้วแหม
งวดก้อนนั่น อ่าเลขน้ำยศน้ำตาเทียนนี่ก็ได้อีกแล้วเด้ปูน้ำตาเทียนนี่ ปล่อยให้ไหลจนจบเนาะ
จ้ามันสิมีมันสิมี ในวงเวียน
แต่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวแล้วแต่พี่น้องเบิ่งเอาหรือว่าหยดน้ำตาเทียนเนาะ อืม ต้องให้ไปละสองคลิปแล้ว แต่ว่าทูบมันปูนั่น
อัน
ว่าน้ำเพิ่นนั่นได้ ตัวเลขนั่นได้อยู่
แปดห้าสองกับ อันแปดหนึ่งจ้า
หกสามศูนย์
จ้า
อ่าเลขทูบนี่เนี่ยปู แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์นั่นตาม
ห้าสองกับ
ว่าปูพระท่านได้ไปเบิ่งขันแม่ปูไปเบิ่งก็สิบอกได้อยู่ ว่าเป็นตัวไหน
จ้า
แต่ใช่แต่ผมว่าเนี่ยมันเป็นสองเก้า
ห้ากับแปดหนึ่ง
ครับ กับ เอฟ ซี มันทักมาว่าเป็นสองสาม
จ้า
ผู้ละคน
ถ้าคือคือ
เออก็ว่าสองหา
หันหันมันมีหา
อย่างว่านั่นก็ที่สองมาตัวปู
สามเก้าสองสาม
อืม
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 สามเก้า
เออผมก็ว่าน่าจะเป็นอยู่ดอกไป
สองสาม
สองปู เป็นล่างหรือเป็นบนเท่านั้นแหละ แต่ว่าตามสูตรแล้วนั้น
จ้าจ้าจ้า
ออกได้ปู
จ้ากันกันมีซ้ำนี่แหละค่ะที่ที่ที่ลง
เมื่อ ต้นสองสูตรสูตรในวันจันทร์หกงวดแล้วปู
สามตัวมันก็
นี่งวดที่เจ็ด
แปดหนึ่งสามเก้าหนึ่ง
เลขสูตรเด้
แปดห้าสอง
ตามเรียนมาสถิติเบิ่งบันไดเรียกกัน สิบสี่งวดนั่น
จ้ามีซ้ำนี่
ถึกทุกงวด หางเตี้ยก็สามตัวสองตัว
งวดงวดนี้
ตัวหนึ่งมาวันต่อปูมาแน่นอนหลักสิบหลักหน่วยนั่น
ให้หลาย
หลักร้อยนี่มาบน ล่างนี่หลักสิบหลักหลักหน่วยกะหางเทียกมาพร้อมกันมาน้ำกัน ว่าสูตรสิบสี่งวดได้หนึ่งกับ
คู่เดียว
ไว้ได้สองกับเก้า
สูตรนี้จะเข้าประจำประจำ
ตัวหลักๆมันตัว แต่ว่าสูตรสองนั่นสูตรวันจันทร์นั่น
เลขตาม
เข้ามาหกจันทร์ล่ะ ได้อยู่ปู ก็มีเก้าอีกเด้บัดนี้มันได้ซ้อนกันสองสูตร
ให้เพื่อบ่เขาอย่าว่า
มันซ้อนเก้านี่ก็เลยมั่นใจอยู่เก้านั่น ได้เก้ากับสามปู
จ้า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 
เก้ากับสามบัดนี้สองกับเก้ามันก็เลยมาเข้าหยดน้ำตาเทียนอีก
อ่า
ว่าว่าคุณถ้าในใจมักก็มักอยู่ดอก
จ้า
แต่ว่าอันที่เข้าบ่ อืม
แต่ว่าเขา
เออ
เขาพวกเขาก็ซื้อซื้อเอามัน
สิลองเบิ่งล่ะปู่ เทียว่ามันเป็นเนาะบ่แน่เด้ แต่ว่าเรียกปู่นั่นว่าตัวตัวนี่แหล้วจำบ่ได้นี่แหล้วปู่ ถ้ามันจำได้ก็สิไคเนาะ
เออ
ที่กับ
อืม
บ่ค่อยได้ลงหรอกเพราะว่า
จำได้ว่าเป็น
เพื่อนน่ะที่
ตัวนั้นตัวนี้สิไคแน่เว้ย
ยังไม่ลงเลย
บัดนี้เฮ็ดมาแนวใหม่เฮ็ดขายลอตเตอรี่
อ่า
บาทนี้
เฮ็ดจั่งใด
บาทนี้สี่ใบ สี่ใบห้าร้อย
อ่า เอา เฮ็ดใหม่บ่ปู่
เออ
เฮ็ดออกมาใหม่อีกสี่ใบห้าร้อยบัดนี้
เออ
บ่แม่นร้อยซาวตัว
บ่ ห้าร้อย
<laughs> อ่าแต่ว่าสี่ใบห้าร้อยมันบ่บาด ห่วย บ่เฮ็ดไปทั่วเนาะซุมขายก็ได้
เลขมันไม่เยอะตัว
แต่ว่าก็วาดว่าแล้วว่าเขาอยาก ขายเนาะ
อืม
อืม ก็สิเฮ็ด เฮ็ดไปซั่นล่ะ คันสิขายหลายใบก็บ่ได้ขายเด้ล่ะปู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
คนก็บ่มีเงินซื้อคือว่าน่ะเนาะ เฮ็ดหลายใบก็ได้
เพื่อเพื่ออยากจับเอาเอง
สิก็สิเฮ็ดมาสี่ใบห้าร้อยก็สิเป็นใบละร้อยซาวตัวปู่
เออเท่านั้น
ว่ามันบ่แม่นร้อยซาวแล้วกัน ร้อยยี่สิบห้าบาทตัวนี้ปู่
เออ
ปาด มันคือเอาเปรียบเฮาคักกับว่า มันขายก็ได้ โพดอยู่แล้วก็ว่าซั่น แต่ว่าก็มักก็ซื้อคือเก่าเนาะปู่ เออกันว่ามักดอก เฮ็ดจั่งใด
เออ ซื้อไปแล้วซื้อไปซื้อไปก็พันหนึ่ง
อืม <coughs> อ่า โอ้ยแปดใบ
เออเออ
แปดใบพันหนึ่ง
อัน
เออ โอ้ยบ่ก็จะเฮ็ดมาเอาเปรียบผู้เด้อก็ว่าซั่น สิว่าเฮ็ดคักปานนั้นปู่ ก็เว้าถึงแล้ว มันขายใบละ ร้อยสิบบาทนี่ก็พอซื้ออยู่ดอก อันนี้ยังมาขึ้นร้อยยี่สิบห้าบาทวะนี่แหม ว้าย
เที่ยวเขาถือ
อยู่แถวใดเขาก็สิ ขายคือกันล่ะวะเดี๋ยวนี้
เออเที่ยวเขาถือเสียจังไรกันได้ไว้หาที่ไปได้เอาใช้เงิน
ฮะ
ว่า ไอ้ เมื่อหาที่ไปเอ้ยมัน มันยี่ยี่สิบสี่ล้าน
อ่า
ยี่สิบมันให้มายี่สิบสี่ล้าน พอที่ใบ
สี่ใบก็ยี่สิบสี่ล้านละปู่
เออ
สี่หกยี่สิบสี่แล้วใบละหกล้าน ไปแล้วหกล้าน เฮ้ยบ่ได้ยี่สิบสี่แล้ว เอาจักสองใบมันก็พอยังอะล่ะ สองล้าน
สิบสองสิบสองล้านเลย
สองใบ แต่ว่าก็เปลี่ยนตาอยู่ดอกก็เว้าถึงแล้ว แต่ว่าผู้ฟันธงเลยแม่นบ่ว่าตามตัวที่ปู่มักดี แต่ว่า เป็นตัวใด ผู้บอกเพิ่นนะ เพิ่นถามเข้ามา
เอ่อ เอ่อเอ่อเจ็ดหกหกเจ็ดนี่
ตัวมักมันบ่
เออ
เจ็ดหกหกเจ็ด ตัวตัวร่างเด้ตัวผู้ว่าน
เออเก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้าอ่า ฟังเอาเด้อพี่น้องฝาก เอฟ ซี อันนี้คือความฝันปู่ว่าเพิ่นถือเลขแล้วแต่ว่าจำบ่ได้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เลขที่มักนะครับฝากไว้นะครับแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อ พี่น้องเอาไปโปรดใช้วิจารณญาณนั่นแหละในการรับชมก็ดีเนาะครับเนาะแต่ละคลิปเด้อพี่น้องฝากไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับเอาไปใช้วิจารณญาณนะครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ฝากไว้นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อ ปู่เพิ่นให้มาจังซี่นะครับเจ็ดหกหกเจ็ด แปดเก้าเก้าแปด บนล่างกับบรูนะครับเด้อแล้วแต่ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามก็ดีเนาะ สำหรับแนวทางก็คือแนวทางนะครับ อย่าจิตเป็นเดือนใดนะครับเนาะ ฝากไว้สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะขอให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามจงโชคดีนะครับ เลขฝัน ปู่สุขนะครับฝากไว้เด้อพี่น้อง จะเข้าบ่งวดนี้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับแนวทางก็คือแนวทางเนาะครับเนาะแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ